ไอ้เม็ดมันมีไหมพี่ ขอซื้อ 3 โล พี่จะไปคั่วกินหน่อย ให้ลุงชัยเคี้ยวกินหน่อย เม็ดมีขายไหม ถามเขาหน่อย
มันไปมีไหน
มึงถามเขาหน่อย
มันไปมีไหนไอ้ควาย ตบ
หัวละ ครับผม และนี่ก็คือบรรยากาศนะครับ ทางลงของภูทับเบิกนะครับ หลังจากผมและลุงชัยนะครับ ได้ขึ้นไปพักค้างแรมนะครับ 1 คืนนะครับ ตอนนี้ก็ลงมาหาซื้อของฝากนะครับ นี่ก็คือเป็นสับปะรดนะครับ อันนี้เป็นสับปะรด
สับปะรด
สับปะรดตากแห้ง
ขาม
อะหยังเหรอ
สับปะรดห่าหยัง มะขาม
อ๋อ นี่เป็นมะขาม มะขามเมืองเพชรบูรณ์นะครับ ของดีเมืองเพชรบูรณ์นะครับ อันนี้ก็คือบรรยากาศ ฮู้เลยนะครับว่าเพชรบูรณ์เนี่ย เป็นเมืองที่อากาศหนาว ค่อนข้างจะหนาวนะครับ ดูบะขามยังงอบะง่องบะแง่งนะครับนะ ขนาดบะขามนะครับ งอหมดเลยครับ ณ ตอนนี้เขาก็กำลังจะซื้อของไปฝากญาติๆ ตางบ้าน อันนี้เขามา น้องมาดูมาครับ วันนี้จะเหมาเลย พี่จะเหมาเลยนะ วันนี้ก็มากับลุงชัย พอดีไปเที่ยวค้างข้างบนมา ไอ้เม็ดมันมีไหมพี่ ขอซื้อสัก 3 โล พี่จะไปคั่วกินหน่อย ให้ลุงชัยเคี้ยวกินหน่อย เม็ดมีขายไหม ถามเขาหน่อย
มันไปมีไหน
มึงถามเขาหน่อย
มันไปมีไหนไอ้ควาย ตบ
หัวละ เอา บ่มีก็ถามเปิ้น
บ่มีครับ บ่มี
มีไหม
บ่มี
อ๋อ ไม่มี งั้นก็หมดโอกาสแล้ว ไม่ได้อุดหนุนกันแล้ว โอเค งั้นไม่เป็นไร ชิมอย่างเดียว ลุงชัยต้องการอะไรมั่ง อยากได้อะหยังพ่อง
ครับ
อะหยังตกคุณบ่า พอ อันนี้โลเท่าไหร่ก็
โล 150
โล 150 ลุงชัยนี่เนาะ ลุงชัยเลือก แบ่งให้พี่ เอา 2 ขีด แบ่งได้ไหม 2 ขีดพอ เอา 2 ขีดเนาะ
โอ้ แล้วแต่คิงเนอะ
เฮ้ย
ห้ามไม่ได้กิน
อ้าว ก็เปิ้นของฝากเขาไปฝากเขาอะ
ห้ามไปฝากใคร
ฝากป้อคิงก็ได้เหรอ
ป้อหาต๋ายแล้ว ไอ้ควาย
โอ้ พ่อมันตายแล้ว หมดสิทธิ์ไม่ได้ซื้อแล้ว ไป ขึ้นรถ พระเอกของเราไปไหนละ หนีไปไหนละ อะจืบ ยิงลงมาเลย
คิดว่าไก่ตีนะไอ้เสม
เออ มาดูของฝาก ยิงจะลงมาดีๆ ก็ไม่จะลงมาด้วยน้ำตา
จิ้มเปิ้น จิ้มเปิ้น คิงยังมาซื้อ ไอ้ควาย
เดี๋ยวซื้ออะ มาแล้ว ไปไหนน้องไปไหนแล้ว คนขายไปไหน อันนี้ชิมได้ไหมครับ อันนี้ชิมได้นะ อันนี้อะไร
กล้วยสอดไส้
เออ พอครับ กล้วยสอดไส้มะขาม ทำมาจากอะไร หิงถามหาเลย กล้วยสอดไส้มะขามทำมาจากอะไร มึงถามให้กูหน่อย
ก็มันก็กล้วย ก็ทำมาจากกล้วยนะคะ
มันสอดไส้มะขาม
เออ แล้วแต่เปิ้น
ทำมาจากอะไร ถามให้ผมหน่อย ลอง
คิงยังมาถามคนเดียวเองไอ้เสม ป้าคิงมาเมีย
เออ ลุงชัยพยานกะถาม
เออ คิงมาถามคนเดียว
เออ ถามนี่ ถามว่ามะขามนี่ต้นเป็นยังไง คล้ายๆ มะละกอหรือเปล่า ลุงชัยก็ถามผมก็
โอ้ หาว่า
เพชรบูรณ์ มะขามเพชร
หาว่ากันเดียวคิงบ่ได้ออกร้านแล้ว
เอา
เดี๋ยวคิงบ่ได้ออกร้าน
เตียวไปไหน ไปเตียวไปไหนพี่กะ
คิงบ่ได้ปิ๊กเจียงใหม่แล้ว
มะขามเพชรบูรณ์นี่ต้นมันเป็นยังไงครับ เหมือนต้นมะพร้าวหรือเปล่า ไม่เหมือน มันเหมือน
มันเหมือนต้นมะพร้าวแม่นี่หยัง
แล้วเขาก็เหมือนว่ามันจะเหมือนต้น จะเหมือนบ้านเฮาก่อ ต้นมะขามตังเพมันจะเหมือนบ้านเฮาอะ
มันก็เหมือนกั๋นนะกะ
นี่ นี่ เข้าไปดู ไปผ่อ ไปผ่อเลย ต้นมัน ถ้าหิงข้าหันต้นมัน
มาดูอะ
ไปแล่ ไปแล่ ไปผ่อก่อ เปิ้นจุหิงไปตี๋เนอะ เปิ้นจุหิงไปตี๋เนอะ เปิ้นฮ้องไปซ้อมเลย ใช้ เปิ้นซ้อมเนอะ เอ๊ะ ลองจีมมาลำเฮ้ย กล้วยสอดไส้มะขาม จีมมา
อ๋อ ครับ
เอาจีมมา
ครับผม
สับปะรดนะครับ อันนี้ก็เป็น
ครับ
ลำเลยเนี่ย
ต้นใหญ่เนาะครับ
อันนั้นจะแน่นไง
อ๋อ เอ๊ะ ต้นนี้บ่ได้
หั่น
อันนี้มะขามฟักใหญ่ ครับ มะขามฟักใหญ่ มะขามไอ้พันธุ์กระดานไง
ต้นนี้อู้เมืองได้กะครับ
ครับ พอได้ครับ บ้านผมอยู่ตรงกลางเนี่ย ทั้งพุ้นก็อีสาน ทั้งปี้ ทั้งนี่ก็เหนือ
ครับผม ณ ตอนนี้ก็ซื้อของฝากเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่เลย จัดมะขามไปอยู่ 10 กิโลนะครับ นี่เลย แม็ก แม็ก เปิดท้ายครับ ไหน เดี๋ยวรอแป๊บ ครับผม อันนี้ก็ซื้อของฝาก แวะซื้อของฝากนะครับ เป็นอันที่เรียบร้อยนะครับ นี่เลย ที่ผมจัดซื้อของฝากวันนี้นะครับ เป็นมะขามหวานเพชรบูรณ์ วิทยุทธ์การเกษตร นี่ อันนี้เปิ้นจำหน่ายนะครับ
การเกษตรโป้อย่าง
อ้าว
เปิ้นขายผลไม้
อ๋อ ผลไม้ มันมีปัญหาเรื่องผลไม้เนี่ย พี่ไม่มีปัญหาเรื่องเงินเรื่องอะไรเงี้ย พี่ใช้พี่ซื้ออะไรเงี้ยนะ เดี๋ยวรออีกประมาณสิ้นปีพี่มา แล้วค่อยเคลียร์ยอด
คือจะคิดร้อยละ 20 เนาะ
อ๋อ ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยเคลียร์ยอดทีเดียวนะ เมื่อกี้ 10 โลใช่ไหม สิ้นปีพี่มาค่อยว่ากัน ไม่มีปัญหาอะไรสักอย่างอะ ไป
จับมันเลย
บ่เป๋นหยัง บ่เป๋นหยัง
ซื้อวันนี้ จ่ายสิ้นปี๋
เออ
ควาย
เอา คิงมาตวยฮาบ่ใจ้กา
แล้วอันนี้มันจังหวัดอะหยัง
เพชรบูรณ์
แล้วเฮาอยู่เจียงใหม่
เออ สิ้นปี๋มาแอ่วหำกำก่ะ
เออ คิงมาคนเดียวเนอะ
ได้ไหม ไม่งั้นก็เอาไอ้ตัวนี้ขังไว้รอพี่ก่อน พี่ไปหา อ้าว เรียกอะ
จะซื้อก็ซื้อ เข้าใจ๋
โอเค โอเคครับพี่ มา เดี๋ยวพี่โอนให้